เริ่มทำก็ขายดีนะ เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเขายังใช้กันเยอะอยู่ เวลามันเปลี่ยนไปคนใช้เริ่มน้อยลงก็เงียบไปสุดๆนี่ขายได้ห่อหนึ่งก็สั่งห่อหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีก็ขายได้เป็นโหลก็สั่งเป็นโหลก็มีหลานมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบให้มันทันสมัยขึ้น
จริงๆเข้ามาแรกๆก็ออกแบบพวกสมุดที่มันมีอยู่เดิมก่อนดีไซน์ตัวหน้าปกใหม่ตัวที่มันจะเด่นๆก็คือตัวสมุดนักเรียนเนาะที่เรามาดีไซน์ใหม่แล้วก็ทำเป็นปกหลังแปะวิชาแล้วก็มีการแบบว่าเปลี่ยนลายไทยใหม่อะไรอย่างเงี้ยให้มันมีความแบบร่วมสมัยมากขึ้นในวงการสมุดอะถ้าให้เทียบกับร้านอื่นๆที่ขายในแพลตฟอร์มเดียวกันถือว่าร้านเราก็ค่อนข้างขายดีถ้ารวมสมุดทุกประเภทก็จะมีตั้งแต่เล่มละ2บาทไปจนถึงแพงสุดณวันนี้อยู่ที่29บาทจริงๆก็หลายๆกระบวนการแทบจะ 100% อะยังต้องอาศัยใช้คนหมดเลยเฮ้ยมันเป็นจุดเล็กๆที่ถ้าเราใส่ใจกับมันอะมันก็ทำให้ของมันมีคุณภาพมากขึ้นซึ่งกระบวนการที่ผลิตด้วยมือคนเนี่ยสามารถที่จะอุดจุดตรงนั้นได้มากกว่าใช้เครื่องจักร
ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ประมาณ 43 ปีแล้ว ตอนนั้นเริ่มทำก็ขายดีนะ เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเขายังใช้กันเยอะอยู่ เวลามันเปลี่ยนไปพักหลังนี่เหมือนกับว่ามันคนใช้เริ่มน้อยลง ก็เลยทำให้แบบเงียบไป ตอนนั้นสั่งกันทีนึง 20 ห่อ 30 ห่อ พอมาค่อยๆเงียบนี่โอ้โห ขายได้ห่อหนึ่งก็สั่งห่อหนึ่งอย่างเงี้ย บางทีก็ขายได้เป็นโหลก็สั่งเป็นโหลก็มี ก็เลยคิดว่าโอ้ถ้าแบบนี้คงจะอยู่ไม่ได้แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนแปลง เพราะเราก็กังวลว่าเดี๋ยวมันทำไปไม่ไหวนี่เรายังมีภาระเยอะเนาะไหนจะพนักงานไหนจะครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลานเขามาปรึกษาเราว่าเขาจะมาเปลี่ยนแปลงสมุดดีไหมเพราะว่าตลาดที่เราทำอยู่มันเงียบมากเลยเขาก็บอกจะออกแบบอย่างนี้อย่างนี้เราก็ว่าลองดูแรกๆทำออกมาลูกค้าเก่าๆก็ยังไม่ยอมรับนะเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยสนใจแบบใหม่อ่ะทีนี้ขายออนไลน์แล้วมันไปถึงมือผู้ใช้อ่ะถึงได้รู้ว่าอ๋อรุ่นคนรุ่นใหม่เขาชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจุดเด่นตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าหลานมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบให้มันทันสมัยขึ้นแล้วก็ไปถึงมือผู้ใช้โดยตรงเลยก็เลยทำให้เรารู้ว่าถูกใจลูกค้าทำมาตลอดมันมีแต่แบบเก่าๆพอมาเปลี่ยนแปลงแบบก็เลยขายดีเพราะตอนนั้นเราขายหยี่ปั๊วเราก็ไม่รู้ลูกค้าเขาต้องการอะไร
จริงๆเข้ามาแรกๆก็ออกแบบพวกสมุดที่มันมีอยู่เดิมก่อนอะไรเงี้ยดีไซน์ตัวหน้าปกใหม่ตัวที่มันจะเด่นๆก็คือตัวสมุดนักเรียนเนาะทำเป็นปกหลังแปะวิชาแล้วก็มีการแบบว่าเปลี่ยนลายไทยใหม่อะไรเงี้ยให้มันมีความแบบร่วมสมัยมากขึ้นอะไรพวกเนี้ยจริงๆคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเลยหรือมันต้องแบบรื้อของเก่าทิ้งอะไรคือเราแค่ต้องเปลี่ยนเพราะมันมี cycle ของมันสมุดเล่มหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะมี cycle ว่าพอมันขายไปปีนึง2ปีอย่างเงี้ยปกมันต้องเปลี่ยนลายใหม่มันก็พอมันครบ cycle เราก็แค่เปลี่ยนต่อให้เราไม่เปลี่ยนมันก็ต้องถูกเปลี่ยนโดยใครสักคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยบังเอิญว่ามันเป็นเราแล้วเราก็แค่แบบว่าชอบอะไรที่มันเรียบๆง่ายๆก็กลายเป็นว่าพอเราเอาไปจับลงกับตัวสมุดที่มันเป็น product เดิมสมุดนักเรียนสมุดลายไทยอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เป็นที่สนใจของคนพอเปลี่ยนไปได้สักพักหนึ่งสิ่งที่มันเปลี่ยนตามมานอกจากตัวหน้าปกเนี่ยมันคือคุณภาพของสินค้าไอ้ตรงนี้แหละจุดเปลี่ยนพอมันเปลี่ยนคุณภาพสินค้าปุ๊บลูกค้ายี่ปั๊วส่วนใหญ่จะไม่ซื้อหนึ่งคือพอสินค้าคุณภาพดีขึ้นนะต้นทุนมันจะสูงขึ้นมันต้องแลกกันกับอะไรบางอย่างพอต้นทุนสูงขึ้นลูกค้ายี่ปั๊วก็หนีหายหมดแต่กลายเป็นว่าลูกค้าปลายทางคือคนใช้สินค้าจริงเนี่ยเกิดขึ้นมาต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เคยขาย สินค้าปลีกเนาะแต่ว่าไอตอนที่ช่วงที่เราเริ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ดีขึ้นเรามองว่าแบบตลาดที่จะส่งสินค้าไปถึงผู้บริโภคโดยตรงตลาดขายปลีกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำควบคู่ไปด้วยเพราะว่าเราไม่มั่นใจแล้วว่ายี่ปั๊วจะซื้อของเราต่อไหมถ้าต้นทุนมันแพงขึ้นก็กลายเป็นว่าสินค้ามันคุณภาพดีขึ้นตลาดขายปลีกมันก็เติบโตขึ้นตามๆกันไป ในวงการสมุดอะถ้าให้เทียบกับร้านอื่นๆที่ขายในแพลตฟอร์มเดียวกันถือว่าร้านเราก็ค่อนข้างขายดีก็จริงๆสินค้าเดิมๆที่โรงงานทำมาตลอดสมุดนักเรียนสมุดวาดเขียนอะไรเงี้ยก็ยังทำอยู่ปกติตามเดิมยังไม่ได้หยุดทำแต่ว่าก็จะมีสินค้าอื่นๆที่แบบว่างอกเงยเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเป็นไปตามความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไปเนาะการใช้สมุดมันจะไปอยู่ในกลุ่มที่ใช้สมุดสนองความรู้สึกอะคือใช้สมุดเพราะว่ามันไม่ใช่ประโยชน์ทางตรงที่ว่าเพื่อต้องการจดบันทึกหรือว่าต้องการที่จะใช้เพื่อแบบบันทึกข้อมูลต่างๆที่ต้องการจำอะไรเงี้ยแต่การใช้สมุดมันเป็นไปเพื่อแบบความรู้สึกบางอย่างว่าใช้สมุดแล้วมัน feeling ดีกว่าการจดในมือถือจดในคอมพิวเตอร์จดใน iPad อะไรเงี้ยถ้ารวมสมุดทุกประเภทก็จะมีตั้งแต่เล่มละ2บาทไปจนถึงแพงสุดณวันนี้อยู่ที่29บาทจริงๆก็หลายๆกระบวนการแทบจะ 100% อะยังต้องอาศัยใช้คนหมดเลยที่มีก็จะเป็นเครื่องจักรที่เหมือนแบบว่าไม่ใช่เครื่องจักรอุตสาหกรรมอะไม่ใช่เครื่องจักรอัตโนมัติหรือการเข้าเล่มอย่างเงี้ยก็ยังใช้มือทั้งหมดการนับสมุดทุกอย่างก็ยังเป็นมือเฮ้ยมันเป็นจุดเล็กๆที่ถ้าเราใส่ใจกับมันอะมันก็ทำให้ของมันมีคุณภาพมากขึ้นซึ่งกระบวนการที่ผลิตด้วยมือคนเนี่ยสามารถที่จะอุดจุดตรงนั้นได้มากกว่าใช้เครื่องจักร สำหรับสมุดโกญจนาทนะครับตอนนี้ก็มีขายอยู่ที่ Shopee เนาะชื่อโกญจนาทแล้วก็มีที่ TikTok Shop โกญจนาทเหมือนกันแล้วก็มีใน Line OA เนาะ @โกญจนาท KHONCHANART ก็มีวางขายหน้าร้านเนาะแต่ว่าจะมีแค่แบบตัวที่เป็นสมุดโน้ตเนาะอยู่ที่ One Bangkok ร้านสารพัดไทยครับ